คนเราจะเตาบัต ต้องเกิดความละอายก่อน นะฮะสร้างความละอายกับตัวเองก่อนแล้วก็เกิดการเตาบัตได้ บางทีเราอาจจะตั้งคำถามว่า เราทำความชั่วกันมาเยอะแล้วสมมติ นะเคยฝ่าฝืนอัลลอฮฺตะอาลาเนี่ยเราจะทำอย่างไรให้เตาบะห์ ให้กลับเข้าหาอัลลอฮฺตะอาลา เอาความรู้สึกละอาย สร้างมันได้ไหมเนี่ยความรู้สึกในตัวของเรา รู้สึกละอายต่ออัลลอฮฺ นะละอายต่ออัลลอฮฺตะอาลา เนื่องจากว่า เราเนี่ย ได้รับ เนียมะห์จากอัลลอฮ์ ได้รับความโปรดปรานความเมตตาจากอัลลอฮ์ได้รับริสกีจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พร้อมกันนั้นเราก็ยังฝ่าฝืนพระองค์ สองสิ่งเนี่ย มันจะทำให้เกิดความละอายขึ้น นะ ซึ่งความละอายนี้เนี่ยต้องมันสร้างกันหน่อยนะไม่ใช่ว่าละอายกันวันสองวัน มันสร้างความละอายละอายอายเหลือเกินอัลลอฮฺตะอาลาให้ความสุขสบายแก่เรามาตลอดเลยแต่เรายังทำความชั่ว เราต้องชุกรต่ออัลลอฮ์ เราต้องกลับไป ทำการตอบัตจากอัลลอฮ์ตะอาลาอย่างแท้จริงแล้ว